กูกูแค่บอกไม่มีกูสามารถกูสามารถดึงมึงได้มึงดูนะ
เนี่ย
เนี่ยกูดึงกูดึงกับมึงเอออ๋อนี่อันนี้ข้างหลังอ๋อต้องแบบนี้แล้วก็
นู่นจะมีมีของที่ฟาร์มอยู่จะไปฟาร์มก่อนไหม
เหม็นเหม็นดึงเลยลูก
เออไม่ work เลย โอเคไม่ work เลย
เช็คสภาพยางลบเปล่าเนี่ย
เอ้ยต้องไปต้องไปข้างใต้ข้างใต้
ชิบหายแล้ว
เปลี่ยนยางเลยไหมเปลี่ยนเปลี่ยน
ก็มีดอกอันนี้เลยไม่ฟาร์มเปล่า
เปลี่ยนเปลี่ยนยางเลยไหม
ชิบหายแล้วไอ้เหี้ย เมาส์กูแบตจะหมด
ก็มีสครับ
เปลี่ยนสายไอ้เหี้ยเปลี่ยนไปสายโอ้โห
เอ้ยเปลี่ยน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 ย้อเลยไหมเปลี่ยนย้อเลยไหม
เป็นย้อยเลยเป็นย้อยเลย
เออเปลี่ยนย้อเลย ล้อไหนล้อหน้าป่ะล้อหน้าใช้บ่อยล้อหลัง
เออน่าจะกันแล้วนะ
เปลี่ยนสายแป๊บ
หน้าหรือว่าหลัง
มันดูสภาพยังไง ดูไม่ได้
ดูไม่มันดูไม่ได้เว้ยเปลี่ยนไหม
เปลี่ยนก็เปลี่ยนไอ้เหี้ย
เปลี่ยนล้อนี้นะเอ้ยล้อล้อหลังเดี๋ยวล้อหลังล้อหลัง
เดี๋ยวว่าไปเก็บข้างในก็ได้มันตกเหรอตกเหรอ
ตกดิ
ตกอ๋อไม่ไม่เก็บไม่ได้ทำอ่ะ
เปลี่ยนเลยกันนี่อ่ะเปลี่ยนตรงนี้ไม่มีนี่นี่อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอขอขึ้นดูขึ้นไปดูหน่อยว่าเก็บได้กันป่ะ
ไม่มีเต็มแล้ว
แล้วเปลี่ยนเปลี่ยนมันได้ไหม
ไม่มีก็โกล้อไม่มีก็ล้อออกแล้ว
ใส่ไง
โอ้โอ้ล้อล้อมันติดอยู่ใต้ดินเลยใช่ไหมล่ะเอาใส่เข้าไป
ใส่เข้าไป ใส่ไง ใส่ไง ต้องยกล้อขึ้นเปล่า
ใส่ไงวะชิบหายแล้ว
ไอ้
ไอ้ถอด กูถอดเป็นกูใส่ไม่เป็นอ่ะ เฮ้ยใส่ไงอ่ะ
ไม่รู้
เฮ้ยล้อล้อโอเคชิบหายแล้วเนี่ย ต้องต้องล้อขึ้น
ต้องยกล้อขึ้นก่อนอ่ะ
ยกยังไงอ่ะ ไอตัวยกมีมีตัวยกไม่ใช่ข้างหลังอ่ะ
ยังไงอ่ะ อ๋อนี่ไงอ๋อนี่ไง
บนหลังคามีป่ะ
หลังคาไปเอามาไปมา
ใครใครคนไปเอามาดิ
ไม่อันไหนล้ออันไหนล้อเก่า
อ๋อชิบหายแล้ว
ชิบหาย
เออเปลี่ยนไม่ได้เฮีย
เดี๋ยวไม่เรียนรู้เนี่ย
อ๋อมันเอ้ยมันยังไม่พังเว้ยล้อมันยังโอเคอยู่
เช็ค
สักอันนะพี่แล้วก็เอาเอามาเอามาไว้ก่อนนะ ตรงนี้ตรงนี้พี่ตรงนี้ตรงนี้
อ๋อ
เออ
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 แม่ง
ใส่ล้อไปใส่ล้อไป ใส่ล้อไป
และและและจี้ จี้จี้ยิงกันน่ะจี้ยิงปืนอ่ะ
ยิงเลย เอาเอา
ออกไปออกไปออกไป เกีย โอเคเสร็จละเอาเอาลงเลยเอาลงเลยมันเกี่ยวกันได้ป่ะมันเกี่ยวกันได้ป่ะ
อุ้ยได้ป่ะ
อุ้ยสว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 ย
ขึ้นไม่ได้ว่ะ ต้องขับอีกหน่อยขึ้นไม่ได้
ขึ้นมาขึ้นมาโอเคไอ้ล้อล้อ
เฮ้ย เก็บไว้นี่หน่อยเก็บไว้นี่หน่อยเนี่ยเนี่ยเนี่ย โอ้โหโห
ข้างล่างแกฟาร์มหมดเลย
ยางเก่านี่ทิ้งอ่ะ
ไม่ต้องทิ้งให้พี่เก็บใช้ได้อยู่
เดี๋ยวกูพาเองเดี๋ยวกูก็พาไป ได้ได้
และและข้างล่างไม่ฟาร์มฟาร์มหมดยัง
ผ่านแล้วผ่านแล้วไม่ใช่มีอะไรดิมี
อ่าฟังมาแล้ว
โอเคไปเลยแม็ก
มีแต่สครับกับเนี้ยอ่า
เอพิเปนเลย
เออใช่ใช่
ขึ้นไปทีดิ
เอ้ไปเลย โอเค
แป๊บนึงให้กูขึ้นรถหน่อยแป๊บนึง
ไอ้เหี้ยเมื่อไหร่จะ
ในนี้
เมื่อไหร่จะถึง
นี่โอเคโอเคโอเคกูทำมาคุกไอ้แบบโคตรใหญ่เลยไม่เห็นเหรอ
เมื่อไหร่จะถึง checkpoint ที่สองเว้ย
กูไม่รู้นะ
ขึ้นไปยัง
โอเค อ่านี่โอเคไปเลยเอาก่อน
โอ้โหทางข้างหน้ากูเห็นแล้วโอเคพวกมึงเตรียมตัวดึงรถ
นะระวังนะโคลนนะโคลนนะ ออกขวาหน่อย
มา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 
ออกขวาหน่อยโอเคโอเคระวังหินระวังหิน ซ้าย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 กินตรงไปเลย แม่งอย่ากูกูไอ้เหี้ยเอล ใจเย็น
โอ้ข้างหน้ายัดเค หยุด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 เราต้องดึงเราต้องดึงรถขึ้นไปเว้ยตรงเนี้ย
ทางนี้นะ
เออมึงเห็นมึงเห็นข้างหน้าเนี่ยเราต้องดึงขึ้นไปข้างบน
ยังไง
ขับขับมาใกล้ๆหน่อยไหม
เอาโพไปวางดิเอาโพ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 ข้างในบ้านอันนึงอ่ะ
เอาเออเอาโพรถอะเอามามามา เยอะ
ไปวางตรงกลางเหรอเพราะมัน
มามา กลางตรงนี้อ่ะ มัน
เออประมาณกลางหน่อยหน่อย
มันใช้ขึ้นตรงนี้ป่ะ เดี๋ยวกูดูไปนะ
เดี๋ยวกูรถมาจอดใกล้ๆเลยกัน
โอเคเจอแล้วตรงนี้มีการลาดตรงนี้มีการลาด
ใช่ถ้าเราวางตรงเนี้ยและเลาะล่าอะไรไม่ขึ้นมาหนึ่งหนึ่งขั้นแล้วเดี๋ยวอีกเหลือที่เหลือเราก็แค่เอาไปไปแปะกับต้นไม้อ่ะเดี๋ยวก็ขึ้นได้แล้ว
อุ้ยมีน้ำมันดำเนี่ยอะไรวะ
เอ้ยน้ำมันดำตาเสือดาวป่ะ
น้ำมันอยากอยากแก้ไอเพื่อน
อ๋อตรงนี้นะ
เหมือนข้างหน้ามีอูด้วย
เออตรงนั้นแหละ
ใช่มีอยู่
ไม่มึงวางขึ้นไปข้างบนดิวางทำไมเอา
ไม่ก็มีต้นไม้อีกอ่ะ อีกอย่างมันได้แค่สิบกิโลเมตรเองกิโลเมตรเลย ห้าสิบเมตร
พี่กิตเป็นไรอ่ะ <coughs> พี่กิตเป็นไรอ่ะ
ไม่ไม่ไม่มันล็อกมันล็อกอยู่มันล็อกอยู่มันล็อกอยู่แป๊บนึงแป๊บนึง
ชักเกิน
เดี๋ยว
เฮ้ยมีเปิดเพลงให้ฟังด้วย
ไอ้วะมึงออกไปดิ ลากมาพี่ลากมาลากมา
เฮ้ย เออ เออ ไง
แล้วก็ แปะแปะไปแล้วนะ
ไม่ถึง ไม่ขับเข้ามา
แม็ก ขับขึ้นมาแม็ก อีกนิดนึง
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอเคโอเค ถือว่า โอเค
โอเคได้ได้โอเค
ลากเลย
กูดึงนะกูดึงนะ
เออแม็กขึ้นมาพังกับมึงขึ้นลากไปเลย
ลาจี
โอ้ลากโคชาเลย
เดี๋ยวมึงกดเดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวมึงกดพักไว้นะแม็กก่อนถึงอ่ะ กดพีกดพีกดพี
โอเค
โอเคมาเอออย่าล็อกดิ
ต่อยต้นไม้
ล็อกโอเคไป โอเคฮะไม่ถึงเหรอ ล็อกหาพ่อบริษัท
ถึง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 
<laughs> กูเล่นรีโมทอยู่
โอเคเดี๋ยวนะ อ่ะ ล็อกหาไม่บริษัท
อ๋อกูถึงแล้ว
เฮ้ยเกือบถึง gas station แล้ว
อืมไม่ถึงเหรอ ไม่ถึงก็ ไปเดี๋ยวไหวเปล่า ไม่น่าไหว
ไม่ ต้องต้นไม้อย่างเดียว
โอเค ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
ดันหน่อย ช่วยช่วยดันหน่อย
ไม่ต้องได้มันต้องดึงนี้
ดึงเลยดึงเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวกูไปดันถ้าคนก็ได้แต่ไอ้คนใดจะขึ้นมาได้ไหมไม่รู้
เอา
ไอ้เหี้ยไอ้ที่ไอ้ที่ลากแม่งโคตรโคตรโคตรแข็งไอ้เหี้ยรถแม่งโคตรเปราะบางอ่ะกูงงมากไอ้เหี้ย
ขึ้นไปดิ
ผลักเลย
เดี๋ยวกูพักนะ
ผลัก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  ไม่ขึ้นไว้เหี้ยชิบหายแล้ว
กูไม่ได้ดึงไปนึง
กูก็ว่าอยู่เหี้ย
คนตีนเลย
<laughs> อ่าดึงละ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 
เออ
เหี้ยยกล้อไอ้สัตว์
โอเคสวยได้ได้ขึ้นต้นไม้น่ะโอเคเรียบร้อย
โอเค
ว้าว ว้าว
ซ่อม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 
เอาไปเอาไปเอาของมาไปเอาของมาซ่อมจะ
ซ่อมได้
scav เราเยอะ scav เราเยอะ
จะล็อกหาแม่มึงเลยสัตว์
โอ้
เอ้ยมึงมึงขึ้นไปอู่ไหมขึ้นไปอู่เลย
เออ
ได้
ซ่อมก่อน
เออไปซ่อมตรงอู่เลยก็ดีนะ
โอเคหยุดหยุดก่อนหยุดก่อน
<laughs> มันมีใคร อาร์ ไอ พี ไหม
เออไปไปซ่อมตรงอู่เลยไม่ดีกว่าอย่าเพิ่งต่ออย่าเพิ่งต่อเข้าเข้าไปดูอู่ดิ ทำอะไรได้บ้างอ่ะ เฮ้ยเนี่ยมันมีทางให้เข้าด้วย
เฮ้ยมีเบียร์
เฮ้ย
เฮ้ยเหี้ยงู
เฮ้ยมีโอ้โห
งูไอ้สัตว์ระวังงูระวังงู
แล้วลงมาก่อนลงมาก่อนข้างใต้ข้างใต้มีของกินข้างใต้มีของกิน
เฮ้ย
ไม่มึงระวังงูกันก่อนไอ้สัตว์ไอ้มินงู
เฮ้ย
ข้างใต้มีข้างใต้มีของกิน กินเลย
กูโดนฉกอีกทีกูตายเลยนะ
เฮ้ยเหี้ยงูไอ้สัตว์
กูบอกไม่รู้กี่ทีแล้วงูไอ้สัตว์กูหนวกเลย
ฆ่าไม่ได้งูเว้นนั่นแหละเหี้ยแม่งอยู่โคตรไกลเลย
อยู่ไหนว่างูอะ
นี่
แม่ง
อ๋อไม่เป็นไรข้างหน้าข้างหน้ามีที่ชุบข้างหน้ามีที่ชุบเพื่อนอยู่
ตกรถเหรอ
เดี๋ยวปล่อยยิงฉกเลย
มึงไปเอาล้อมาแล้วก็เฟี้ยงใส่มันดิมากูจัดการเองเอ้ย อะไรก็ได้มีถังมามีถังมา
เอาพากูเข้ารถทีดิขอร้อง
กูคนเล็ก
จิบกูเข้ารถหน่อย พากูเข้ารถหน่อย
เฮ้ย ทำไมโยนแล้วมันกระโดดฉกใส่อ่ะ
โอ้
คิดโยนกูลงคำดิ คิด
กดเร็ว E เหรอ
กดดีกดดีแล้วก็กดคิวค้างอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้กู
กูโยนบุหรี่ใส่แม่งเลยเหี้ย
เดี๋ยว
<laughs>
คิวค้างคิวค้างค้างเลยค้าง
ค้างเออ
อ่านุทำไมกูโดนด้วยอ่ะ
เออ
เออไป
แล้วทำไมกูโดนไอ้เหี้ยเกี่ยวอะไรอ่ะ
โอเคกูกูลากไปไกลแล้วเดี๋ยวกูช่วยไปแม็กก่อนนะ
อุ้ย
โอ้สวยว่ะ
อ๋อไม่เป็นไรตัวนี้ตัวนี้เราชุบได้เรื่อยๆแม็กแล้วมันมีที่ชุบเดี๋ยวเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูกูลากกูลากงูไปไกลสุดนะ เข้ามาไอ้งูเหี้ย เออเอารถเหยียบไปดิเหยียบได้ป่ะรถอะ
ทำเหี้ยอะไรอ่ะ
เหยียบไม่ได้มั้ง
ไม่ได้ไม่ได้
ได้ปะ ไม่ตายอ่ะ มัน wedding อะไรข้างล่างมีอะไรให้ wedding
มามึงฆ่างูก่อนไหมค่อยเวดดิ้งมึงไงล่ะ
ทางนี้ มาดิวะเออทางนี้ทางนี้ต่อต่อต่อไม่ไม่นุชุบ
โอ้ยเหี้ย
กูลากไปไกลแล้วเหี้ยชุบ
ลากไปไหนอะ
อยู่อยู่ในป่า
โหเหี้ยแม่ง
เอ้ยพี่เอาเอา
กูจุบแล้ว
พี่ชุบพี่ชุบให้เอพีเป็นทำไมพี่เปลืองของ
เย้เย้กูลากไปอีกไหม
ช่างมันเถอะ
ไปเลยได้ได้โอเคโอเคแล้ว เอ้ยกูกูอยากตายอะแม่กูกูใกล้ตายอะ
กูกูก็ครึ่งหลอดอ่ะ ก็กูโดนเหี้ยเลยเอาไม่ชุบกูไอ้เหี้ย
ไปฉกไกลๆเลยไป
ไอ้ชุบ ทัดเกติ
เอ้ยชุบชุบด้วยเฮ้ยชุบไปไปชุบชุบที่ไอ้นั่นอะ
ตรงไหน
ลงศพอ่ะกดที่ลงศพ
ที่ลงลงศพลงศพลงศพ
อยู่ไหน
มึงรู้เหี้ยอะไรบ้าง
สัตว์จะไปรู้ได้ไงเลยแต่พวกมึงเล่นอยู่ของมึงไอ้เหี้ย
ตาบอดเลยเฮียอยู่โคตรใหญ่อะ
อ่ะเกิดกันเองเลยไอ้เหี้ย
เร็วดิเฮ้ย
ไหนเหี้ย
ด้านข้างอ่ะแก๊สสเตชันน่ะ
เฮียแม่ง มึงออกไปข้างนอกดิมันอยู่ข้างๆนั่นน่ะไอ้ลงศพอะชุบเร็ว
งูไม่ได้อยู่ตรงนั้นเหรอ
ๆไม่งูกูลากมาแล้ว
แม่งฉบกูต่อเลยเหี้ย
ปล่อยเหี้ยอะไร
มาไอ้เหี้ย
ไม่ชุบตรงนี้อะ
อ่ะกูลากไปไกลเลยเหี้ยชุบดิ
<laughs> ไอ้เหี้ย มาพวกกูเกิดเรื่อยๆ Made in Heaven เฮีย
เอากูอยากตายไปไปไปชุบกูทีเดี๋ยวกูไปเอามันไปไกลๆเลยไอ้เหี้ย
มามาไม่ต้องไม่ต้องชุบไม่ต้องชุบมันมันเกิดมามันก็เลือดเลือดมันก็นั่นเหมือนเดิมอะ
เหรอ
ไม่ต้องอะ
แล้วไงต่อ
ไม่ไม่คุ้มเลย
อันนี้อะไรอ่ะ
อะไรพี่
แม่ง
front flip เหรอ front
กูออกเกมว่ะ
tonic
เอา
เออ
กดจอยกลับมาได้ปะ
อ๋อ
ใช่
แม่มึงตามแม่งตามกูมาแม่งตามกูมา สวรรค์ในการกินข้าวเว้ยดู
ฮะ
มาเรามาย่างเนื้อกินเรามาย่างเนื้อกินกัน
<laughs>
เอาเนื้อมาเลย นี่วิธีการย่างเนื้อนะเดี๋ยวนี้นะแม็กแล้วก็ <laughs>
ยังไง
แล้วก็รอแล้วก็รอเนื้อมันสุกเว้ยพอมันสุกมันจะกลายเป็นเบอร์เกอร์เว้ยมึงอะนะมาละแดกเลย
โอ้เด้งเลยนุ ยำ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 
มีเบียร์ด้วยตรงเนี้ยเอา
เอ๊ะมันระเบิดเป็นว่าคอนเลยสัตว์
มันมีถังอะไรไม่รู้ตรงเนี้ย
เหี้ย ปาร์ตี้
กูแดกทั้งเอ้ยกูแดกทั้งเบียร์เอ้ยเสร็จแล้ว โอ้อร่อยว่ะ
เฮ้ยกูวับไม่หยุดเลย โอ้
นี่พวกกูแม่งไอ้เหี้ยอ้วนหน้าลมใช่ไหม
<laughs>
แดกไม่หยุดเลยเออเบอร์เกอร์ชีสเราอืมอืม
ซากาโมโตะเดย์
<laughs> สกัมบูเดย์ เอ้ยนี่อะไรอ่ะก็เอาอันนี้มาย่างได้ปะ มาย่างไม่ได้ปะ ถังน้ำมันแม่งย่างไม่ได้ปะ
ฮะ
เฮ้ย
มึงย่างถังน้ำมันแดงไง
เชื่อ
ไอพี่กดกดกดบีพี่กดบีปิดปิดไฟกัน หมดแล้วพี่พี่มาช้าเบอร์เกอร์เรากินหมดแล้ว
เห็นไหม โอ้โหกินกินไม่รอเนาะเฮ้ย
มีมีอยู่มีอยู่ไปเอาไปเอามาไปเอามาไปเอา
เดี๋ยว
patty มาไปเอา patty มา
ในรถมี
เอ้ยอยากกินเนื้องูเปล่าทุกคน
ตรงนี้มีของเต็มเลยพวกไม่เอาขึ้นไปอ่ะไอ้ Fliptronic อ่ะ แล้วก็ power อะไร
ขึ้นได้พี่ไม่ใช่ที่เต็มแล้วเหรอ
เอาไปสลับในของไหนที่ว่ามันมันซ้ำอ่ะเออนี่เบอร์เกอร์นี่นี่เบอร์เกอร์เอาไปมานี่ อ่ะ อ่ะคนละชิ้น
อ่ะยัง กูหิว อืมแม่งเอ้ยกูวับไม่หยุดเลยเหี้ยโอ้โห
ย่างเลยพี่เดี๋ยวเราเอา เอา เอาของไปเก็บรถก่อน
ดรอปเหรอวะ
ไม่เออเอาเอาดับข้างบนนั่นอ่ะ
เออ อ๋อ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 
ให้ให้มันให้มันมีเสียงอ่ะ
เฮ้ย
เออ มันมันกำลัง sizzling อยู่ ลาลาลาวา
เดี๋ยว สุกเป็นเบอร์เกอร์เลยเหรอ
เออ โอ้เป็นเบอร์เกอร์เลย เออ
เออ Steve lava chicken yeah steady the hell Ooh mama zita ringing the bell
มีค้อนเนี่ยมาเอาค้อนเนี่ยใครทำค้อน
กูหิวเลย
วางไว้ตรงนั้นอ่ะ
ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้ไอ้นั่นคองบักไอ้นั่นคองบัก
แล้วเรายังมีเหรอในรถอ่ะ
มีอยู่มีอยู่ โอเคหมดแล้ว
แม่งรถโคตรยากเลยอ่ะ
มีสอง
งูอยู่ไหนว่าร้องอยู่นั่นไหน
นี่นี่คือ checkpoint อะเราเรา checkpoint ยัง
เช็คอ่า checkpoint แล้วมั้ง
กูจะออกเลยไม่ไหวละ
มั้ง